ดูดวงราศีมังกรระหว่างวันที่ หนึ่งถึงเจ็ด เดือนมกราคม สองห้าหกหก วันที่ หนึ่ง และ สอง คุณอาจจะมีความเหน็ดเหนื่อยเกี่ยวกับเรื่องการเดินทางนะคะ เดินทางอาจจะไม่ค่อยจะราบรื่นเท่าไหร่ วันที่ สาม สี่ ห้า คุณก็จะมีงานเยอะงานยุ่งหน่อยค่ะ ต้องระมัดระวังเรื่องการเจรจาการเซ็นสัญญาหรือการสื่อสารต่างๆนะคะ และระวังขี้หลงขี้ลืมด้วยค่ะ ด้านสุขภาพก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องอาหารการกินปากฟันท้อง อาหารอาจจะไม่ย่อยหรือว่าท้องเสียได้ค่ะ ด้านการเงินที่คุณจะกังวลใจอยู่ก็จะกังวลไปจนถึงวันที่ แปด ไปแล้วนะคะ ด้านความรักคนที่มีครอบครัวก็ขึ้นอยู่ที่คุณค่ะว่าคุณจะทำดีต่อคู่หรือจะทำไม่ดีต่อกันสำหรับท่านที่ยังโสดนะคะ ช่วงนี้ให้รักตัวเองดูแลตัวเองให้เยอะค่ะ และช่วงนี้คุณจะมีเสน่ห์มีคนเข้ามาหา มาให้คุณได้เลือกได้ตัดสินใจนะคะ แนะนำว่าดูไปก่อนนะ อย่าเพิ่งตัดสินใจเลือกใครสักคนหนึ่งนะคะ ท่านที่มีธุรกิจส่วนตัวถึงแม้ว่าปัญหาจะเยอะหน่อยนะคะ แต่คุณอย่าเพิ่งท้อแท้กับมันนะคะ ความผิดพลาดที่ผ่านมาเนี่ยมัน ก็มีโอกาสที่จะคลี่คลายออกไปหลังจากปีใหม่ไปแล้วนะคะ รักษาสุขภาพด้วยนะคะ แล้วก็อย่าเครียดจนเกินไป อะไรที่มันผ่านไปแล้วก็ช่างมันค่ะ ราศีกุมระหว่างวันที่ หนึ่งถึงเจ็ด เดือนมกราคม สองห้าหกหก วันที่ หนึ่ง ที่สองเนี่ยคุณก็จะไปในสถานที่ที่คนเยอะ หรือพลุกพล่าน หรืออาจจะต้องเดินทางเหน็ดเหนื่อยหน่อยนะคะ สาม สี่ งานก็จะเยอะขึ้นค่ะ ต้องอดทนต้องอึดหน่อย การเจรจาก็จะสำเร็จลุล่วงได้ด้วยดีค่ะ วันที่ หก ที่ เจ็ด เนี่ยก็จะมีรายจ่ายเยอะพอสมควรนะคะ อาจจะหมดไปกับงานเลี้ยงสังสรรค์หรือพบปะเพื่อนฝูง และญาติสนิท ทางด้านของความรักท่านที่มีครอบครัวอยู่แล้ว ช่วงนี้คนรักของคุณอาจจะต้องเดินทางไกลหรือห่างไกลกันสักระยะ หรือบางท่านคู่ของคุณอาจจะเจ็บป่วยไม่สบายก็ได้ค่ะ หรือมีเรื่องอะไรที่ทำให้หนักใจบ้าง สำหรับท่านที่ยังโสด ถ้าที่ผ่านมามีคุยกับใคร ช่วงนี้อาจจะดูห่างหายกันไปหรือต้องระวังว่าคนที่เข้ามาในช่วงนี้มีเจ้าของหรือเปล่านะคะ ให้ดูกันให้ดีก่อนนะ เพราะโอกาสที่จะได้พบเจอคนที่มีเจ้าของแล้วเข้ามาชอบเนี่ยสูงมากเลยค่ะ เรื่องการงานต้องอดทนและมุ่งมั่นนะคะ แล้วคุณจะประสบความสำเร็จมากๆเลยค่ะ และแนะนำว่าช่วงนี้ให้หมั่นทำบุญทำสังฆทานปล่อยนกปล่อยปลาด้วยนะคะ เพื่อเสริมดวงชะตาให้กับตัวเอง ให้มีความเข้มแข็ง และให้มีสุขภาพดีด้วยค่ะดูดวงราศีมีนระหว่างวันที่ หนึ่งถึงเจ็ด เดือนมกราคม สองห้าหกหก วันที่ หนึ่ง ที่สองเนี่ยคุณจะมีรายจ่ายเยอะมากเลยนะคะ และได้พบปะผู้คนและก็เพื่อนฝูงกับคนหมู่มาก การเดินทางต้องระมัดระวังด้วยนะคะ ไปในสถานที่คนเยอะหรือแออัดเนี่ยมักจะมีอุบัติเหตุได้ง่ายค่ะ สี่ถึงเจ็ด คุณจะมีงานเยอะงานยุ่งมากเลยนะคะ และก็การเจรจาค่อนข้างประสบความสำเร็จดีมากค่ะ การเงินก็มีใช้จ่ายเหลือเฟือเงินสะพัดดีมากค่ะ ด้านความรักก็ยังไปด้วยกันได้ดีสำหรับท่านที่ยังโสดช่วงนี้จะมีคนเข้ามาคุยด้วย แต่คนที่คุณรู้สึกชอบคุณอาจจะไม่ได้เจอ แต่คนที่ไม่ชอบนี่มาดีจังค่ะ ทางด้านสุขภาพก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องความดันเลือดลม บางคนอาจจะปวดหัวไมเกรนได้ค่ะท่านใดที่ทำงานเกี่ยวกับเรื่องการต้องเดินทางไกลนะคะ ค่อนข้างที่จะประสบความสำเร็จและโชคดีค่ะ หรือบางท่านที่ติดต่อเป็นนายหน้าค้าที่ดินเอาไว้ ก็จะประสบความสำเร็จดีมากด้วยเช่นกันค่ะ บางท่านก็มีเกณฑ์ว่าจะได้ที่ดินใหม่ๆ ได้ที่อยู่ใหม่ๆด้วยนะคะ ดูดวงราศีเมษระหว่างวันที่ หนึ่งถึงเจ็ด เดือนมกราคม สองห้าหกห้า หนึ่งถึงสาม จะเป็นช่วงเวลาที่คุณเจอสบายใจมากเลยนะคะ เป็นช่วงเวลาที่คุณอาจจะไม่ต้องทำอะไร เป็นวันที่สบายๆ หรือบางท่านก็ต้องเดินทางไกลเดินทางท่องเที่ยวไปต่างประเทศหรือต่างถิ่นต่างแดนก็ได้ วันที่สี่ที่ห้าที่หกเนี่ยงานก็จะเยอะหน่อยนะคะ จนถึงวันที่เจ็ดเลย แต่ทุกอย่างก็จะราบรื่นดีค่ะไปได้เรื่อยๆ การเงินก็มีใช้จ่ายแบบสบายใจ แต่ด้านสุขภาพอาจจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องการพักผ่อนน้อยและปวดเมื่อยตามเนื้อตามตัว และระวังมีคนนินทาลับหลังหรือคอยแทงข้างหลังคุณ ช่วงนี้คุณจะมีความฝันที่แปลกๆ หรือได้เจอเหตุการณ์แปลกประหลาด แต่คุณก็จะแคล้วคลาดปลอดภัยไร้กังวลค่ะ ด้านความรักเป็นช่วงเวลาที่ได้พบเจอคนที่ดีๆ คุยกันแล้วเข้าอกเข้าใจกันดีค่ะ ท่านที่มีครอบครัวแล้วก็เป็นช่วงเวลาที่ตามใจซึ่งกันและกันและเอาใจใส่กันดีมากเลยค่ะ ท่านใดที่มีลูกลูกก็จะทำให้คุณมีความสบายใจหรือภาคภูมิใจ เขาเชื่อฟังคุณดีค่ะ